สวัสดีครับมื้อนี้มาสีข้าว
แล้วรถพ้องมาสีใส่
สีข้าว
เรื่องเฮ็ดทำงานได้ตลอดมันต้องการ
เอ้า ไว้รถสีมาได้
อีพอมาหน้าไป
เลี้ยงอันหนึ่งก็เดียวนี่เอามาที่พ่อเพิ่น
ได้ได้ได้
ท่านไหน
เมื่อไหร่นี่
ว่างอยู่
ท่านไหนเมื่อ
ฮะ
ตะกี้ท่านไหนมันยังติดท่านไหนมาทำงานแล้วท่านเสียงใด
บ่ใดมันอืด
ยูเอายูเอา
ใดสตาร์ทพวกเจ้ามันอืดไปล่างใด จากว่าไปล่างใดไหม
ไหนมันต้องชาร์จ
บ่แม่นใดสตาร์ทพวกเจ้ามันอืดไหม ต้องไปล่างใดไหม
แต่ว่าจะเสียใช่ไหม
เอารถไถมาดึง กระตุกย่างเดียว
อ้าวยังว่าอย่ามึงสีเขาเด้อ
เอารถไถมาแบ่ง